ไม่แน่อาจจะมาพรีเมียร์ลีกก็ได้สำหรับเซเนดีนซีดานนะครับ มีรายงานโหมหนักว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยอยากจะได้ตัวซิซูนะครับหรือว่าเซเนดีนซีดานออกมาคุมแมนยูแทนเทนฮาก รายงานข่าวจากฟุตเมอร์กาโต้ครับบอกว่าเซอร์จิมแรดคลิฟตอนนี้เจ้าของทีมร่วมแมนยูสนใจแต่งตั้งเซเนดีนซีดานเป็นผู้จัดการทีมคนต่อไปแทนที่ของเอริกเทนฮาก ปัจจุบันเทนฮากตกอยู่ภายใต้ความกดดันจากผลงานที่มันน่าผิดหวังในฤดูกาลนี้ครับ นั่นเลยจะไม่เริ่มมีกระแสว่าแมนยูที่มีแรดคลิฟแล้วก็ทีมงานอินออสซึ่งคอยควบคุมการดำเนินการด้านฟุตบอลเต็มรูปแบบ อาจจะมองหากุนซือคนใหม่ ซีดานคือเป้าหมายระดับท็อปที่มหาเศรษฐีอย่างแรดคลิฟอยากจะได้เข้ามาแทนที่เทนฮากนะครับตามรายงานของฟุตเมอร์กาโต้ ปัญหาหลักสำหรับแมนยูคือซีดานตอบปฏิเสธสโมสรอื่นมานับตั้งแต่อำลาเรอัลมาดริดเมื่อ สาม ปีที่แล้วนะครับ ยังไม่ได้คุมทีมไหนเลย แล้วทางเรอัลมาดริดเนี่ยยังคงเป็นทีมเดียวที่ซีดานคุมมานับตั้งแต่แขวนสตั๊ดเมื่อปี สองพันหก และเขาก็เพิ่งให้สัมภาษณ์ด้วยว่าอยากรับงานกุนซือให้สโมสรในอิตาลี หลังจากเคยค้าแข้งให้กับยูเวนตุสในอดีตนะครับ โอ้โห อันนี้คือสิ่งที่เซเนดีนซีดานนะครับได้เปิดใจว่าอยากจะคุมทีมในอิตาลีเหมือนกันนะ อยากจะลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่สื่อจากฝรั่งเศสครับปูดข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยอยากจะได้ซีดานไปคุมแทนที่ของเอริกเทนฮาก ทุกคนนะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ซีดานจะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด